สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเจ้าของช่องน้องอะตอมชวนฝันอีกเหมือนเดิมวันนี้ผมจะมาพาทุกคนผัดซีอิ๊วหมูนะครับเป็นซีอิ๊วหมูเส้นหมี่นะครับผัดซีอิ๊วหมูนี่เราต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับมาแล้วเราก็จะคนไข่เขาให้สุกนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องคนไข่เขาให้สุกนะครับอ่านี่เป็นสไตล์ของผมเองนะครับอ่า ใครที่ชอบผมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เส้นหมี่นี้เราจะต้องลวกนะครับ นี่ถ้าน้ำมันร้อน ใส่ไข่ลงไปไข่เขาจะไม่ติดกระทะสังเกตดูนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนอ่า เราก็จะโคเรเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์นะครับวันนี้เป็นซีอิ๊วหมู หมูเราต้องนำไปลวกก่อนนะครับเพราะเราผัดกระทะใหญ่นะครับมาถ้าไม่นั้นเราจะใช้เวลานานมากอ่า สำหรับเส้นหมี่เราก็ต้องลวกนะครับอ่าถ้าเส้นหมี่เราก็ต้องลวกนะครับอ่า แต่ของใครเป็นเส้นหมี่สด เราก็ลวกแป๊บเดียวนะครับอ่านี่ครับ เราลวกจะช่วยให้เราล่นเวลาลงได้นะครับอ่าเปิดไฟให้แรงๆนะครับ อ่าเวลาจะผัดอยู่ที่สองกิโลนะครับสองกิโลต่อกระทะอ่านี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะโคเรโคเรลงไปนะครับผัดซีอิ๊วนี่เราห้ามลดไฟเลยนะทุกคนห้ามลดไฟเลยนะครับ คนให้เข้ากันใส่ซีอิ๊วดำก่อนใส่ผักนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ผักก่อน แล้วใส่ซีอิ๊วดำจะทำให้เราคนยากแล้วก็สีเขาจะไม่สม่ำเสมอนะครับอ่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครสนใจนำไปปรับใช้นะครับ อ่าเราก็จะโคเรให้ผักเขาสุกนะครับมา โคเรไปเรื่อยๆให้ผักเขาสุกนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็จะเป็น ผงสำเร็จของทางร้านเรานะครับอ่าใครสนใจสอบถามได้นะครับเสร็จแล้วเราจะต้องใช้ตะหลิวกับเสียหรือว่ากระบวยใหญ่ๆของเรานะครับคนแบบนี้ครับเส้นเขาจะได้ไม่ขาดเนาะถ้าเราใช้ตะหลิวอย่างเดียวเส้นเขาอาจจะขาดได้นะครับมาเห็นไหมครับสีสันน่ารับประทานมาก นี่โอ้นี่ดูควันครับดูควันทุกคนนี่น่ารับประทานมากหอมมากหอมทะลุกล้องอ่ะทุกคนเอ๋ยอ่าใครที่ชอบคลิปผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับอ่า ช่วงนี้ยอดวิวน้อยมากรบกวนทุกคนช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า